ทีนี้เรื่องต่อไปนี้ ก็เป็นเรื่องที่ว่า จะเป็นการพูดเริ่มไว้สำหรับหัวข้อต่อไป คือเรื่องของกระบวนวิธีปฏิบัติและเทคนิค นี้การปฏิบัติสติปัฏฐานนี้ ตอนลงรายละเอียดวิธีปฏิบัติปลีกย่อยเนี่ยจะมีเทคนิคหรือกลวิธี ที่สำนักและอาจารย์ต่างๆท่านวางกันไว้ซึ่งอาจจะต่างๆกันไปได้ ฉะนั้นในขั้นเทคนิคเนี่ยอาตมาก็จะไม่ขอพูดในที่นี้ จะยกตัวอย่างเช่นว่า ท่านบัญญัติคำว่าหนอขึ้นมาเอาคำว่าหนอมากำกับ กับการที่พูดในใจ อย่างพูดในใจว่า ย่างหนอหรือขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหรือว่าแม้แต่ซอยออกไปอย่างการ ซอยอิริยาบถเช่นในการจงกรมมีการซอยจังหวะ บางสำนักก็ให้เดินตามธรรมชาติบางสำนักก็ให้ซอย ให้ซอยยิ่งถี่เท่าไรหลายจังหวะ3 4 5 6 7จังหวะอะไรมากยิ่งดีเลยทำนองนี้เพื่อให้สติทันอันนี้เรื่องการซอยจังหวะนี่ก็ดี เรื่องการที่มีการกำหนดว่าหนอ กำกับเข้าไปก็ดีหรือว่าวิธีการกำหนดรูปนามอะไรต่างๆ อันเนี้ย มากมายก็เป็นรายละเอียดวิธีปฏิบัติเป็นเทคนิคของสำนักของอาจารย์อาตมาจะไม่กล่าวในที่นี้เพราะพูดแต่หลักปฏิบัติทั่วไป โดยเฉพาะกันเน้นเรื่องข้อปฏิบัติที่มาจากพระไตรปิฎก อันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าวิธีกำหนด ที่อาตมาพูดมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการกำหนดสติปัฏฐานเนี่ยมันมีเป็นลำดับขั้นตอนลึกลงไป มันเหมือนกับส่งต่อกันไปเลย เมื่อกี้นี้ได้พูดแล้วว่าเวลาเรากำหนดเริ่มจากกายานุปัสสนาเช่นกำหนดการเคลื่อนไหวร่างกาย พอกำหนดไปแล้วมันมีเวทนาเกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวนั่นเอง เราก็กำหนดรู้ดูทันในเรื่องเวทนานั้น พอดูเวทนาแล้วอ้าวจิตใจของเราก็ถูกอิทธิพลจากเวทนาทำให้มีความขุ่นมัวเศร้าหมอง หรือว่ามีความชอบใจไม่ชอบใจเกิดขึ้นก็ดูสภาพจิตใจนั้น นี่สภาพจิตใจที่มีความชอบใจไม่ชอบใจนั้นไอ้ตัวที่มันอยู่ในใจนั้นคือความชอบใจไม่ชอบใจแล้วตามเราไปดูอีกก็เห็นธรรมะอีก ฉะนั้นมันส่งต่อกันไปตามลำดับครบชุดไปเลย อันนี้มันก็อาจจะเป็นการที่ว่าดูไปตามลำดับแบบหนึ่งก็อันไหนปรากฏขึ้นมาก็กำหนดพิจารณาอันนั้น ซึ่งมันก็เป็นลำดับส่งต่อกันไปเองวิธีนี้ก็เหมือนกับว่าไปตามลำดับของธรรมชาตินี่แบบหนึ่ง อันนี้ อีกแบบหนึ่งก็คือจงใจ ผู้ปฏิบัติเนี่ยจงใจทำให้ สิ่งที่จะพิจารณานั้นปรากฏขึ้นมาให้พิจารณา อย่างสภาพจิตบางอย่างเนี่ย เราปฏิบัติไปนี่เราจงใจทำมันเลยให้มันเกิดขึ้นมาเช่นอย่าง เราทำให้ ลมหายใจของเรานี่ สงบระงับละเอียดก็ได้ หรือเรา ทำให้เกิดปราโมทย์เกิดความร่าเริงบันเทิงใจขึ้นมาในข้อปฏิบัตินั้นท่านจะมีวิธีอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการจงใจทำให้สภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นมาสำหรับเราพิจารณา ซึ่งอันนี้ก็ จะเป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันซึ่ง อาจจะเป็นไปตามลำดับหรือเราเนี่ย ปฏิบัติไปตามลำดับตั้งแต่กายานุปัสสนาจนถึงธรรมานุปัสสนาได้ โดยการที่ว่า จงใจทำให้มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้ดำเนินไปตามลำดับแล้วลำดับนั้นจะได้มาถึงอย่างที่เราต้องการให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ดังนั้นใน หลักสติปัฏฐานแบบกลางๆทั่วไปอย่างในมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยท่านจะพูดแบบกว้างๆเป็นกลางๆอย่างพูดถึงเวทนาก็พูดถึงเวทนาทั้งหมดเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ที่มีอามิสไม่มีอามิสอะไรต่างๆเหล่านี้พูดอย่างเป็นกลางๆบางตอนก็จะมีบ้างเรื่องการที่จงใจทำแต่ว่าในบางสูตรในบางวิธีปฏิบัติเนี่ย จะเอาเรื่องการจงใจทำนี้ขึ้นมาชัดเจน ก็คือในหลักเรื่องอานาปานสติสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงนำมาสอนว่าให้เอาอานาปานสติเนี่ย มาใช้เป็นทางดำเนินของสติปัฏฐาน คือใช้อานาปานสติ เป็นแกน นำเข้าสู่สติปัฏฐาน อันนี้ก็คือการที่ว่า จะได้ใช้เทคนิคแบบนี้ คือการที่ว่าจะจงใจสร้าง สภาพจิตหรือสิ่งที่จะพิจารณาในสติปัฏฐานขึ้นมาแล้วให้มันก้าวหน้าไปได้ก็อย่างที่ว่าทำให้ได้ผลรวดเร็วยิ่งขึ้น นั้นก็เลยกลายเป็นวิธีตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง กับวิธีที่เข้าถึงลำดับในสติปัฏฐานโดยการที่จงใจทำขึ้นมาเช่นวิธีใน การใช้อานาปานสติ16ขั้น คือการใช้อานาปานสติเป็นอุปกรณ์ จงใจสร้างสิ่งที่จะพิจารณาขึ้นมาเช่นสร้างสภาพจิต แล้วก็การที่จะ ได้กำหนดธรรมะ ในขั้นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานซึ่งอันนี้จะได้เป็นหัวข้อต่อไปคือการที่ว่า จะได้เอาอานาปานสตินี้ เป็นตัวโยง เข้าหาวิธีปฏิบัติตามสติปัฏฐานนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง เป็นว่าตอนนี้อาตมาคิดว่า ควรจะพูดไว้เท่านี้ก่อนในหัวข้อเรื่อง ของหลักการทั่วไปของสติปัฏฐานก็พอสมควร ในคราวหน้าก็จะได้ ไปพูดจำเพาะลงไปในเรื่องของการใช้เทคนิคโดยเอา อานาปานสติมาเป็นอุปกรณ์ในการนำเข้าสู่สติปัฏฐานสำหรับในคราวนี้ ก็จะขอยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนา ท่านผู้สนใจเจริญภาวนาทุกท่านขอจงเจริญงอกงามในธรรมโดยทั่วกันทุกท่านเจริญพร